สวัสดีจ้าอากาเซ่คือแบบ GOT เซเว่น นี่คือเขากำลังเล่นวิ่งผลัดกันอยู่ใช่ไหมคือแบบเป็นนักวิ่งผลัดระดับโลกหรือเปล่าเธอ คือแบบพอคนโน้นกลับไปปุ๊บ คนนี้กำลังจะมาอีกแล้ว คือแบบเหมือนแบบเหมือนเล่นวิ่งผลัดเลยจ้ะ ล่าสุดก็คือแบบทาง EVEANDBOY นะคะ ก็ได้ประกาศออกมาว่า Ready to the Universal เตรียมตัวให้พร้อมสู่จักรวาลความงามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ครั้งแรกของ EVEANDBOY Shining the Universal ให้เป็นสีชมพูเธอ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนานี้ ซึ่ง รูปนี้คือไม่รู้เลยว่าใคร ไม่รู้เลยว่าใคร คนที่เป็นอากาเซ่คือไม่รู้เลยว่าใคร คนที่เป็นเมนมาร์คต้วนก็คือไม่รู้เลยว่าเป็นมาร์คต้วน เออ ไม่รู้เลยจริงๆ ใบ้คือแบบใบ้แบบยากมาก ยากแบบยากสุดๆ ยากถึงมากถึงมากที่สุดว่าไม่รู้เลยว่าเป็นมาร์คต้วน อืม คือแบบแล้วยังไงทุกคนคือช่วงนี้คือแบบทำงานเก็บเงินทำงานเก็บเงินคือไม่มีเงินเก็บแล้วนะ เงินเก็บก็คือไปใช้กับผู้ชายหมดแล้ว ยังไง อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง มีนา สองพันยี่สิบสาม นี้อย่าลืมติดตามกิจกรรมของ EVEANDBOY ด้วย รับรองพรีเซนเตอร์คนนี้ Global Brand Ambassador คนล่าสุดของ EVEANDBOY มาร์คต้วนหรือเปล่านะ เออ เออ ยังไงติดตามกันด้วยนะจ๊ะทุกคนสำหรับใครที่ยังดูไม่ออกคำใบ้นี้ว่าคือใครไปดูคลิปนี้เลยจ้ะ คลิปนี้คือคำตอบ ถ้ายังไม่รู้อีกก็คือขยายซูมขยายซูมเข้าไปจ้ะ และจะรู้เลยว่า Global Brand Ambassador ของ EVEANDBOY คนล่าสุดคือใคร มาร์คต้วนหรือเปล่า มาร์คต้วนใช่ไหม